สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ Kawasaki VERSYS 300 นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นกล่องท้าย GIVI B32N ตัวนี้ความจุจะอยู่ที่ 32 ลิตรนะครับ ใส่หมวกได้ 1 ใบเต็ม มีถาดรองพร้อมชุดน็อตให้ ชุดนี้ติดตั้งกับ Versys Versys ต้องเจาะ ด้านท้ายสัก4จุดนะ เจาะเพราะว่า มันจะได้ให้กล่องถอยออกมาห่างจากคนซ้อน พอเวลานั่งอ่ะมันต้องเอนหลังได้อีกนิดนึงนะครับ B32 ตัวนี้ทางร้านก็มีโปรนี่ ติดตั้งเบาะพิงเบาะพิงก็ซื้อพร้อมกล่องเดี๋ยวได้ราคาพิเศษแน่นอน เป็นเบาะพิงฟองน้ำเห็นได้ว่านั่งพิงนิ่มมาก นั่งนานๆไม่ต้องกลัวเจ็บหลังกันเลยทีเดียว กล่องตัวนี้เป็นรุ่น GIVI B32N นะครับ ขนาดความจุ 32 ลิตร ใส่หมวกได้ใบหนึ่ง สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยจ้ะ ทางร้านเราก็มีกล่องให้เลือกอีกหลายตัวเลยนะ ขอบคุณครับ